เมื่อลูกค้าให้แพรวจับจุ่ม
อันนี้อุ้ยอันนี้ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอากล่องไหน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอากล่องไหน
ถ้าสมมติว่าคุณยังอีกใช่ไหมได้รับสินค้าแล้วและรีวิวให้กับทางเราได้ส่วนเพิ่มอีกห้าร้อยบาท เออ
secret ไหมเพราะมันหนักอ่ะอุ้ยลุ้นจัง
วิ ลุ้นอ่าวิหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสามน่ารักมาก
ไม่ใช่ไอแพดแกะ สรุปหัวหลุด วิน่ารักมาก ไหนดูโชว์นี้อุ้ยน่า อุ้ยน่ารักมาก น้องน่ารักมากถอยเถอะใกล้อุ้ย
น่ารักมากน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักมากนี่เลยอุ้ยน่ารัก
น่ารักแบบน่ารัก ดีใจด้วยนะลูกค้าจ๋าน่ารักเหมือนทีมงานเลยครับ เออนี่คือการที่แพ้ไม่จับอะไรเลย
เออ
เออ
เดี๋ยวส่งไปให้นะคะแล้วก็
เออ
รีวิวกับมันด้วย
เนี่ยลูกค้าดูนางเป็ดนี่
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
ตลกอ่ะ
สนใจใช้บริการอะไร หรืออยากสอบถามโปรโมชั่น ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ